เข้าใจแล้วครับคุณอยากได้สคริปต์เดียวกันแต่อยู่ในภาษาไทยแทน ผมจะเขียนเป็นภาษาไทยให้ยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุก 30 วินาทีเร็วๆ ตอนต้นพร้อม intro ของช่อง Gear Hub เหมือนต้นฉบับบราซิล แต่ไม่มีหัวข้อใดๆทั้งหมด คุณรู้หรือไม่ว่าเกาหลีใต้กำลังจะก้าวเข้าสู่สโมสรพิเศษของประเทศที่สามารถผลิตเครื่องบินรบล้ำสมัยได้ด้วยตัวเอง ลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่ทันสมัย เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าพร้อมเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหญ่ทั่วโลก ใช่แล้วครับในปี 2025 บริษัทไก่หรือ Korea Aerospace Industry ได้เริ่มการประกอบขั้นสุดท้ายของเครื่องบินรบ KF-21 Boramae ลำแรกที่ผลิตจริงซึ่งจะถูกส่งมอบให้กองทัพอากาศเกาหลีใต้ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ ราคาและผลกระทบที่เครื่องบินลำนี้จะสร้างขึ้นในสมดุลกำลังทางทหารในเอเชียกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงคอยติดตามให้จบเพราะคุณจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโครงการนี้ ต้นทุนและศักยภาพของโบราไมที่อาจเปลี่ยนเกมการทหารทั้งภูมิภาค ยินดีต้อนรับสู่เกียร์ฮับช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหารและการบิน ตั้งแต่รถถังไปจนถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าคุณหลงใหลในจักรวาลนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาที่เรานำเสนอ เข้าสู่ประเด็นหลักเลยครับในปี 2025 ไก่ได้เริ่มขั้นตอนการประกอบสุดท้ายของ KF-21 Boramae รุ่นผลิตจริงครั้งแรกซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญยิ่งหลังจากหลายปีที่เต็มไปด้วยการออกแบบ การทดสอบต้นแบบและการพิสูจน์สมรรถนะต่างๆโบราไมที่แปลว่า เหยี่ยว ในภาษาเกาหลีไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและอธิปไตยทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของเกาหลีใต้ ที่ต้องการลดการพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ต่างประเทศ เช่น F-35 ของสหรัฐอเมริกา และสร้างเครื่องบินที่ออกแบบเองเพื่อแข่งขันในตลาดโลก กระบวนการประกอบขั้นสุดท้ายถือเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด ชิ้นส่วนหลักๆ อย่างลำตัวปีกเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์จะถูกนำมารวมกันจนกลายเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์ จากนั้นจึงเริ่มการทดสอบภาคพื้นดิน และเข้าสู่การทดสอบบินโบราไมเคยผ่านการทดสอบบินกับเครื่องต้นแบบมาตั้งแต่ปี 2022 และแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวสูง การใช้อาวุธนำวิถีที่หลากหลาย และเรดาร์แบบ AESA ที่ทันสมัยแต่คราวนี้ไม่ใช่ต้นแบบอีกต่อไปแล้ว เรากำลังพูดถึงเครื่องบินรุ่นผลิตจริงที่จะประจำการในกองทัพ ในเรื่องราคามีการประเมินว่า KF-21 Boramae แต่ละลำมีต้นทุนราว 65-70 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับระบบที่ติดตั้งซึ่งถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับ F-35 Lightning II ที่มีราคาประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำความแตกต่างนี้ทำให้โบราไมกลายเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่ไม่อยากจ่ายราคาแพงมหาศาลอีกทั้งเกาหลีใต้ยังมีแผนจะเปิดตลาดส่งออกโบราไมในอนาคตเพื่อขายให้กับประเทศที่มองหาความคุ้มค่าในการปรับปรุงกองทัพอากาศ แล้วอะไรคือจุดเด่นของ Boramae KF-21 จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินรบ 4.5 Generation หรือก้าวข้ามจากรุ่นที่ 4 อย่าง F-16 ไปสู่รุ่นที่ 5 อย่าง F-35 จุดเด่นคือเรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เซ็นเซอร์ตรวจจับที่แม่นยำ และความสามารถในการบรรทุกอาวุธทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นหลายชนิด อีกทั้งการออกแบบยังมีลักษณะลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นแม้จะยังไม่เทียบเท่าระดับล่องหนเต็มรูปแบบของ F-35 ก็ตาม กองทัพอากาศเกาหลีใต้มีแผนจะจัดหาอย่างน้อย 120 ลำ เพื่อนำมาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F-4 Phantom และ F-5 Tiger II สิ่งนี้จะเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอย่างมหาศาล โดยเฉพาะต่อภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ รวมไปถึงการถ่วงดุลกับกองทัพจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากความแข็งแกร่งทางทหารแล้ว โครงการ Boramae ยังสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ คาดว่าจะมีการสร้างงานกว่า 30,000 ตำแหน่งทั้งทางตรงและทางอ้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการบินและอวกาศในประเทศ อีกทั้งยังมีความร่วมมือกับอินโดนีเซีย ที่เข้ามาลงทุนและจะได้รับเครื่องบินบางส่วนด้วย ในเชิงยุทธศาสตร์ Boramae ทำให้เกาหลีใต้ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจด้านการทหาร มีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถพัฒนาเครื่องบินรบสมัยใหม่ได้เอง และเกาหลีใต้ก็เพิ่งก้าวเข้าสู่สโมสรนั้น ความสำเร็จนี้ทำให้ประเทศพันธมิตรยิ่งเชื่อมั่น และทำให้คู่แข่งต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ย้อนกลับไปตอนประกาศโครงการในปี 2015 มีหลายฝ่ายที่ไม่เชื่อว่าเกาหลีใต้จะทำสำเร็จ แต่ไม่ถึง 10 ปีต่อมาพวกเขาก็ได้พิสูจน์แล้ว ไม่เพียงออกแบบและทดสอบได้แต่ยังพร้อมผลิตและส่งมอบจริงความเร็วและความจริงจังของเกาหลีใต้เป็นสิ่งที่โลกต้องยอมรับ นอกจากนี้ Boramae ยังถูกออกแบบให้มีอนาคตยืดหยุ่น สามารถพัฒนาไปสู่เวอร์ชันที่ล้ำหน้ากว่าเดิม เช่นการเพิ่มความสามารถล่องหนหรือรองรับอาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่ๆ หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นในวันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์มที่พร้อมพัฒนาอีกหลายทศวรรษข้างหน้า เมื่อพูดถึงตลาดโลก Boramae มีโอกาสสูงมากประเทศต่างๆ ที่ต้องการเครื่องบินใหม่แต่ไม่พร้อมจ่ายระดับ F-35 อาจหันมาเลือก Boramae เช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียโปแลนด์หรือแม้กระทั่งบางประเทศในละตินอเมริกา ราคาที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแต่ยังคงความทันสมัยทำให้ Boramae มีเสน่ห์อย่างยิ่ง ดังนั้นการที่เกาหลีใต้ส่งมอบเครื่องบินรบรุ่นผลิตจริงลำแรกในปี 2025 ไม่ใช่เพียงก้าวสำคัญด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นหมุดหมายแห่งความภูมิใจของชาติ และเป็นการประกาศต่อโลกว่าเกาหลีใต้พร้อมแล้วที่จะยืนอยู่ในแถวหน้าของเทคโนโลยีการทหาร คุณคิดว่า KF-21 Boramae จะกลายเป็นเครื่องบินที่เปลี่ยนโฉมหน้าสมดุลทางทหารของเอเชียหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง มาร่วมพูดคุยกันครับ นี่คือเกียร์ฮับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณอยากให้ผมทำ5ชื่อ clickbait คำอธิบายและแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับคุณอยากได้สคริปต์เดียวกันแต่อยู่ในภาษาไทยแทน ผมจะเขียนเป็นภาษาไทยให้ยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุก 30 วินาทีเร็วๆ ตอนต้นพร้อม intro ของช่อง Gear Hub เหมือนต้นฉบับบราซิล แต่ไม่มีหัวข้อใดๆทั้งหมด คุณรู้หรือไม่ว่าเกาหลีใต้กำลังจะก้าวเข้าสู่สโมสรพิเศษของประเทศที่สามารถผลิตเครื่องบินรบล้ำสมัยได้ด้วยตัวเอง ลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่ทันสมัย เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าพร้อมเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหญ่ทั่วโลก ใช่แล้วครับในปี 2025 บริษัทไก่หรือ Korea Aerospace Industry ได้เริ่มการประกอบขั้นสุดท้ายของเครื่องบินรบ KF-21 Boramae ลำแรกที่ผลิตจริงซึ่งจะถูกส่งมอบให้กองทัพอากาศเกาหลีใต้ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ ราคาและผลกระทบที่เครื่องบินลำนี้จะสร้างขึ้นในสมดุลกำลังทางทหารในเอเชียกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรง คอยติดตามให้จบเพราะคุณจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโครงการนี้ ต้นทุนและศักยภาพของโบรามายที่อาจเปลี่ยนเกมการทหารทั้งภูมิภาค ยินดีต้อนรับสู่เกียร์ฮับช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหารและการบิน ตั้งแต่รถถังไปจนถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าคุณหลงใหลในจักรวาลนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาที่เรานำเสนอ เข้าสู่ประเด็นหลักเลยครับในปี 2025 ไก่ได้เริ่มขั้นตอนการประกอบสุดท้ายของ KF-21 Boramae รุ่นผลิตจริงครั้งแรกซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญยิ่งหลังจากหลายปีที่เต็มไปด้วยการออกแบบ การทดสอบต้นแบบและการพิสูจน์สมรรถนะต่างๆ โบรามายที่แปลว่า เหยี่ยว ในภาษาเกาหลีไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและอธิปไตยทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของเกาหลีใต้ ที่ต้องการลดการพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ต่างประเทศ เช่น F-35 ของสหรัฐอเมริกา และสร้างเครื่องบินที่ออกแบบเองเพื่อแข่งขันในตลาดโลก กระบวนการประกอบขั้นสุดท้ายถือเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด ชิ้นส่วนหลักๆ อย่างลำตัวปีกเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์จะถูกนำมารวมกันจนกลายเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์ จากนั้นจึงเริ่มการทดสอบภาคพื้นดิน และเข้าสู่การทดสอบบินโบรามายเคยผ่านการทดสอบบินกับเครื่องต้นแบบมาตั้งแต่ปี 2022 และแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวสูง การใช้อาวุธนำวิถีที่หลากหลาย และเรดาร์แบบ AESA ที่ทันสมัยแต่คราวนี้ไม่ใช่ต้นแบบอีกต่อไปแล้ว เรากำลังพูดถึงเครื่องบินรุ่นผลิตจริงที่จะประจำการในกองทัพ ในเรื่องราคามีการประเมินว่า KF-21 Boramae แต่ละลำมีต้นทุนราว 65-70 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับระบบที่ติดตั้งซึ่งถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับ F-35 Lightning II ที่มีราคาประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำความแตกต่างนี้ทำให้โบรามายกลายเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่ไม่อยากจ่ายราคาแพงมหาศาลอีกทั้งเกาหลีใต้ยังมีแผนจะเปิดตลาดส่งออกโบรามายในอนาคตเพื่อขายให้กับประเทศที่มองหาความคุ้มค่าในการปรับปรุงกองทัพอากาศ แล้วอะไรคือจุดเด่นของโบรามาย KF-21 จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินรบ 4.5 Generation หรือก้าวข้ามจากรุ่นที่ 4 อย่าง F-16 ไปสู่รุ่นที่ 5 อย่าง F-35 จุดเด่นคือเรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เซ็นเซอร์ตรวจจับที่แม่นยำ และความสามารถในการบรรทุก